ลองดูอีกทีก็ได้ ตัดต่อลงกัน มันกัดนะเนี่ยขึ้นน้ำหมดที่โอ้ย เนี่ยตีใส่แม่งเลย ไม่เอาวะอุ้ย ติดด้วย เฮ้ยไซส์สวยก็มีนะ ใส่แม่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องเอาแบบตัวเบ็ดฝังเนาะ
อืม
ตัวเบ็ดนี่มันไม่ฝัง เยอะจริงๆว่ะ น่ะอุ้ย เหี้ย
รอมันโตเถอะไอ้คอกเนี้ย
ฮะ
รอมันโตเถอะ
หมดของดิปลาช่อนว่าแล้วปลาช่อนหายไปไหนหมด บานเลยอ่ะ เฮ้ยกัดแล้วอุ้มอุ้ม เฮ้ยหลุด น่ะ ว่าแล้วมันกัดลูกปลาปุบปับปุบปับชิบหายเฮ้ยตาม ไม่กัดวะ เราจะเสียเวลาตรงนี้อีกนานไหมเนี่ย
ไปไปไป
เฮ้ยน่ะ เฮ้ยกัดแล้ว อุ้ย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 คันสะเทือน นี่ไงติดอีกแล้ว บอกแล้ววิ่งไม่ใส่วิ่ง หนอนยาง ไงชะโดก็แดกไง เต็มปาก อายาครับตัวที่สองเราปล่อยมันไปครับ พอละรู้แล้ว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 จ้า มันคือชะโดแว้นเนี่ย โอ้ถ้าเกิดไซส์นี้5 โลเนาะ
ปีหน้า5 โล
แล้วสอนให้มันรู้จักเบ็ดแล้วอะ ไป โอเคครับไปก่อนพอละ เรารู้แล้วครับคราวแรกก็คิดว่าปลาช่อนอ่ะมันขึ้นน้ำจิบน้ำเป็นวงเป็นวงเลยคราวแรกก็ตีคิดว่าปลาช่อนมันแต่มันกัดกบยางมันก็หนอนยางเลย จอดครับ